สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai ถามชัยเกษม ก่อความไม่สงบ วางเพลิงเผาทรัพย์ คือนักโทษทางความคิดหรือพลโทนันทเดช เมฆสวัสดิ์อดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษ ศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติ หรือสรพ โพสต์ข้อความใน Facebook ดังนี้ เวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยน คุณชัยเกษมนิติสิริ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย ออกจดหมายเปิดผนึกผ่านเพจพรรคเพื่อไทย มีเนื้อหาสรุปว่า ยืนยันเจตนารมณ์พรรคเพื่อไทย พร้อมนำข้อเสนอแก้ปอาญา มาตรา 112 และ 116 เข้าสู่วาระการประชุมรัฐสภา ย้ำเจตนารมณ์พรุ่งนี้เพื่อไทย เรียกร้องให้ปล่อยนักโทษทางความคิด ซึ่งฟังข่าวนี้แล้วทั้งขำทั้งสงสารครับ ก่อนเป็นอัยการคุณชัยเกษมต้องสอบผ่านนิติศาสตร์บัณฑิต สอบผ่านเนติบัณฑิตมาก่อนถึงจะเป็นได้ ย่อมรู้ดีว่ากฎหมายอาญามาตรา 112 และมาตรา 116 นั้น เป็นกฎหมายที่ทุกประเทศต้องมี และตัวกฎหมายทั้งสองเรื่อง ถ้าไม่มีใครไปยุ่งไปละเมิด จะเดือดร้อนไหม จะถูกจับไหม กฎหมายนี้ไม่ส่งผลกระทบใดๆต่อการดำเนินชีวิตของคนปกติเลย ซึ่งคุณชัยเกษมก็เข้าใจกฎหมายนี้มาตลอดเวลาที่รับราชการ และได้รับการโปรดเกล้าพระราชทานตำแหน่งมาทุกตำแหน่ง จนได้เป็นถึงอัยการสูงสุดก็ต้องเข้าใจกฎหมายนี้ดียิ่งขึ้น แต่ปัจจุบันนี้กลับมาทำตัวว่าสงสัยไม่เข้าใจกฎหมายที่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนัก ซึ่งใครๆก็รู้ถึงขั้นจะขอแก้ไขและยังกล่าวว่า บุคคลเหล่านั้นเป็นแค่นักโทษทางความคิด งั้นต้องแก้ไขมาตรา 133 มาตรา 134 ที่คุ้มครองประมุขรัฐต่างประเทศ แล้วมาตรา 215 มาตรา 216 มาตรา 217 ล่ะครับ ต้องแก้ไขด้วยหรือเปล่า เพราะมีการมั่วสุมก่อความไม่สงบและเผาทรัพย์ผู้อื่น คุณชัยเกษมต้องแก้อีกเยอะเลยครับ เพื่อช่วยนักโทษทางความคิดเหล่านี้ ถ้าแก้ได้จริง เราจะไม่เป็นประเทศที่แปลกประหลาดหรือครับ แล้วถามประชาชนส่วนใหญ่เขาหรือยังครับ คุณชัยเกษมเปลี่ยนไป เพียงแค่วันเดียวที่คุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเสนอนโยบายของพรรค คุณชัยเกษมก็ขึ้นไปยืนหล่อบนเวที พูดเป็นตุเป็นตะ แต่ดันลืมตัวบทกฎหมายที่ร่ำเรียนมาที่ใช้ประกอบอาชีพจนเป็นใหญ่เป็นโตตลอดชีวิตรับราชการเสียงั้น แล้วยังไปเรียกผู้ต้องหาเหล่านี้ว่าเป็นนักโทษทางความคิด คนพวกที่ละเมิดสิทธิขั้นพื้นฐาน ไปเที่ยวใส่ร้ายป้ายสีคนอื่น ไปเผารูปในหลวง ไปติดป้ายด่าคนอื่น ไปทำลายสถานที่ราชการ ไปเผาป้อมตำรวจ ก่อความไม่สงบต่างๆนานา รุมทำร้ายตำรวจ ถึงขั้นลอบยิงกันเอง เพื่อหาเรื่องกล่าวหาว่ารัฐบาลเป็นคนทำ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ เคยทำแบบนี้มาก่อนหลายครั้ง แม้กระทั่งขนาดจ้างคนแก่ที่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายมาแขวนคอตาย เพื่อด่ารัฐบาลที่อยู่ฝ่ายตรงกันข้ามกับพรรคพวกตัวเองก็เคยทำมาแล้ว พวกนี้หรือเป็นนักโทษทางความคิดของคุณชัยเกษม ยิ่งพยายามจะรื้อแก้แบบไร้เหตุผลมากเท่าไหร่ โอกาสที่เรื่องจะลามปามเข้าตัวคุณชัยเกษมเองก็จะเพิ่มขึ้น แล้วจะผ่านไปถึงนายใหญ่ ที่จะทำให้โอกาสกลับบ้านแบบเท่ๆลดน้อยลงไปเรื่อยๆ จะมีก็แต่ลูกหลานอาจต้องมาอยู่ด้วยเพิ่มมากขึ้น ระวังเรือล่มเมื่อถึงฝั่งนะครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ